สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังครับผม คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการทำรุ่นมันสำปะหลัง นะครับ โดยการใส่ รถไถนาเดินตามเนาะพี่น้อง แปลงนี้เพิ่นใส่รถไถนาเดินตาม ใส่ล้อเล็กล้อน้อยขนาดเล็กนะครับพี่น้องขนาดเล็กเข้าในร่องแบบนี้เนาะครับ ความกว้างของร่องก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเนาะครับ ก็พอดีครับเอ่อเปลี่ยนล้อน้อยเข้าไปเราก็ใส่ผาน ผานเบิกเนาะครับผานแถกร่อง พอแถกออกมาแล้วนะครับ ร่องมันก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่พี่น้อง ร่องมันก็สิเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับ ป่านนี้เพิ่นก็สิมาเก็บหญ้า เก็บหญ้าโดยใส่จอบนะครับบักจกสิ่งบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องนี่ถากออก ถากออกน้ำไอ้ ร่องมันเนาะครับ ก็บ่ได้เสียหลายครับพี่น้องบ่ได้เสียออกหลาย ก็มือหนึ่งก็ได้หลายไร่เนาะครับสำหรับจ้างคนมาถาก คนมาถากก็ถากง่ายครับ ถากแต่บนร่องออกแล้วก็ พอถากเสร็จแล้วเนาะครับเพิ่นก็จะ เอาปุ๋ยมาหว่านในร่องนี้เนาะครับเอาปุ๋ยมาหว่านในร่องนี้ร่องที่เพิ่นแถกออกแล้วก็ ใส่ผาน กบเพิ่นเอิ้นผานกบเนาะผานปีก กบเขาก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการทำรุ่นมันรอบแรกนะครับ ส่วนหลอดที่สองนั้น เพิ่นก็น่าจะ ใส่ยาฉีดเอาเนาะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันก็น่าจะใหญ่แล้ว มันสำปะหลังเฮ็ดง่ายนะครับเสียหญ้ารอบแรก คือปล่อยได้เลยเนาะครับพอใบมันคุ้ม พอมันขึ้นได้ ก็ใส่ยาฉีดได้เลยเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ขั้นตอนการทำ ของพี่น้องหลายๆพื้นที่ก็ อาจจะใกล้เคียงกันเนาะครับบางบางคนเพิ่นก็ใส่รถไถไอ้ รถไถสมเนาะรถไถสมรถสี่สิบห้าสิบแรงนี่แหละพี่น้อง ความร่องเข้าไปเลยเนาะครับไถเปิด ก็ดีไปอีกแบบเนาะครับเครื่องมือทุกมือนี่ก็มีทุกรูปแบบนะครับอยู่ที่กำลังทรัพย์ของแต่ละคน สิเลือกมาใส่เนาะครับสิซื้อได้หาใส่สอยกันได้เนาะครับเพราะว่า ร้านที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรเพิ่นก็เฮ็ดให้เบ้เมิดทุกรูปแบบเนาะครับ ไถเปิดไปพร้อมไถกบไปพร้อมใส่ปุ๋ยไปพร้อมก็มีเนาะครับพี่น้อง อยู่ที่ความสะดวกสบายอยู่ที่เงินเฮานำเนาะครับ แบบนี้ก็ดีคือกันครับแบบรถไถนาเดินตามนี่ก็ ค่อนข้างสิ ประหยัด หน่อยหนึงเนาะครับเพราะว่า ค่าอุปกรณ์ก็บ่แพงคือไอ้รถไถใหญ่เนาะครับรถไถสม ก็ ที่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องสำหรับการทำรุ่นมันสำปะหลังเนาะครับ พี่น้องท่านใด สนใจก็ไปหาเบิ่งตามร้านการเกษตรทั่วไปนะครับผานทำรุ่นมันสำปะหลังสำหรับรถไถนาเดินตาม บ่ว่าสิเป็นล้อเล็กล้อน้อย ล้อเข้าร่องนะครับ ผานเบิกผานกบมีหมดนะครับ เห็นพี่น้องเห็นบ่นี่มันก็สิเหลืออยู่ตามนี้คนถากก็ถากง่ายเนาะครับบ่ได้ถากหลาย บ่ได้เปลืองแรงเนาะครับ ก็ มีประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับ การทำรุ่นมันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมเนาะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ